มาธิ แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นการภาวนา ภาวนาในรากศัพท์ก็มาจากคำว่า ความมีความเป็น คือทำให้เกิด มีเกิดเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคย มีไม่เคยเป็นทำไม่ได้มาก่อน ความสงบจิตสงบใจที่เรายังไม่เคยทำได้มาก่อน เราหาฝึกหาอุบาย วิธีการประพฤติปฏิบัติ เมื่อจิตสงบเกิดขึ้นแล้วก็เรียกว่ามี มีแล้วเป็นแล้ว มีความสงบเกิดขึ้นเป็นความสงบเกิดขึ้น เขาก็เรียกสิ่งนี้ว่า เป็นการภาวนา ความมี ความเป็น แต่ว่าความมีความเป็นนี่ ต้องฝึกต้องหัดนะ ถ้าคนทำยังไม่ได้ก็ ก็ยังไม่มี คนทำได้แล้วก็ ต่อยอดไป เรื่อยๆ แต่ว่า อาจจะมี หลุมพราง ของนักปฏิบัติอยู่บ้าง เราก็ต้องฝึก ต้องหัด ต้องดูพิจารณาดูว่า เราตกหลุมพรางของการปฏิบัติไหมนะ หลุมพรางของการปฏิบัติเช่นเรา มีกรอบความคิด ว่าการภาวนาคือการ นั่งสมาธิ แล้วเราก็ เห็นว่าในระยะเวลาสมมุติว่าในครึ่งชั่วโมงนี้ ก็ทำยังไงก็ได้ให้เรานั่งได้เฉยๆ ก็คือ ได้ภาวนาแล้ว แต่ว่าบางทีแล้ว ร่างกายมันนั่ง แต่ใจไม่ได้ไม่ได้นั่งอยู่กับร่างกายด้วย ครูบาอาจารย์จึงบอกว่านั่งจนก้นแตก แต่ถ้าไม่มีสติ มันก็ไม่ไม่เป็นการภาวนา ไม่เป็นการภาวนาเพราะอะไรเพราะมันไม่เกิดความ เป็นสมาธิเกิดขึ้นไม่ได้มีไม่ได้เป็นสมาธิอะไร ไม่ได้เกิดคุณธรรมอะไรเกิดขึ้นมาในจิตใจ เป็นแต่ นั่งเฉยๆบางคนคิดว่าก็ก็คือนั่งเฉยๆ ก็คืออย่างนี้ ไม่ได้ ไม่ได้เกิดความเป็นสมาธิความสงบ อะไรขึ้นมาในจิตใจ แล้วบางคนก็มี กับดักอีก แม้ว่า นั่งสมาธิเป็นแล้ว เอาสมาธิก็รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ก็ เท่านี้นี่ พอออกจากสมาธิแล้วเนี่ยพอไปรับรู้ เรื่องราวต่างๆก็รู้สึกว่า ใจมันทุกข์ไปนะ กับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะ อ้าว ทำไม ทำไมนั่งสมาธิได้แต่ทำไม ทำใจให้ไม่ทุกข์ไม่ได้ เหมือนกับว่ามี อุปกรณ์ ดีแล้ว แต่ว่า ใช้ไม่เป็น ผลก็ไม่เกิดขึ้น ผลก็ไม่เกิดขึ้น นี่ก็เรียกว่า มันกับดัก กับดักในระหว่างทาง กับดัก ไม่ใช่เฉพาะอยู่ในระหว่างทาง ก่อนเดินทางก็มีกับดัก บางคน ยังไม่ทัน ทุกข์ ไม่เห็นชีวิตมันทุกข์อะไร ก็ สนุกสนานดีไปกินไปเที่ยว ไปถ่ายรูปลงสื่อโซเชียลไป ทำสิ่งต่างๆก็ไม่เห็นว่าชีวิตมันทุกข์อะไร นี่ก็เป็นกับดัก กับดักก่อนเริ่มเดินทางด้วยซ้ำ ก็ไม่เห็นว่ามีความทุกข์อะไรไม่เห็นจำเป็นว่าจะต้องภาวนาอะไร ภาวนาไปทำไมก็ไม่เห็นต้องทำอะไร กับดัก ของการ ก่อนเดินทาง แล้วก็มีกับดัก ของ คนที่เริ่มเดินทางก็มีนะ ในบางคนมีภาวนาแล้วก็ มีความ ไม่สบายใจนะ ไม่สบายใจเนี่ย ไม่สบายใจกับเรื่องคนอื่นๆทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็คงจะเข้าใจได้อยู่ หรือว่าไม่เข้าสบายใจกับ เรื่องของตัวเอง อันนี้ก็เข้าใจได้อยู่แต่ไม่สบายใจเพราะ ความคิดของตัวเราเอง บางคนก็มาสนทนาว่า มันมักจะมีความคิด เกิดขึ้นมา แล้ว เราก็ทุกข์ไปกับความคิดนั้นนะ คิดว่า คนนั้นไม่รักเราคนนี้ไม่ ชอบเราคนนั้นไม่รักเราคนนั้นจะทิ้งเราไป จนพอนั่งสมาธิแล้วก็ความคิดนี้ก็จะแวบมาอยู่บ่อยๆแล้วก็แม้กระทั่ง นอนหลับฝันไป ก็จะฝันเอาเรื่องราวพวกนี้มาปรุงแต่งขึ้นในจิตใจนะ ก็เลยได้เจริญพรบอกว่าความคิดเนี่ย มันมีความคิดแบบ ตั้งใจคิดแล้วก็ไม่ตั้งใจคิด เขาบอกว่าเอาแต่ตอนก่อน ที่จะภาวนาเนี่ย ไม่มีความคิด แบบนี้อกุศลแบบนี้ ทำไมมาภาวนาแล้วเห็นความคิดที่เป็นอกุศลแบบนี้ เธอได้บอกว่า ความคิด มันมีอยู่แล้วนะ ความคิดที่เป็นกุศลความคิดที่เป็นอกุศล ความคิดที่เราเจตนาคิดความคิดที่เราไม่ได้เจตนาคิด มันมีอยู่แล้วนะ แต่เมื่อเราภาวนาแล้วเรา ก็เห็นความคิดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ อุปมาเหมือนกับ น้ำ ที่อยู่ใน ลำธารที่มันมีคลื่นที่มัน ไหลไปเรื่อยนะ น้ำนี่มันมัน มันมีระลอกคลื่นอยู่เสมอ เรามองไม่เห็น เต่าไม่เห็นปลาไม่เห็นสิ่งใด ที่อยู่ในน้ำเลยนะเพราะว่าระลอกคลื่นเนี่ย มันบังไว้ พอจิตเราสงบสักหน่อยหนึ่งไอ้คลื่นนี้มันสงบแล้ว ระลอกคลื่นนี้มันสงบแล้ว มันก็ค่อยเห็นว่าอ้อ ความคิดมันมีความคิดที่เป็นอกุศลอยู่ด้วยนะ อุปมาเหมือนน้ำพอมัน สงบด้วยคลื่นแล้วนะมันก็มอง เห็นว่า มันมีความคิดที่มันเป็นอกุศลอยู่ด้วยความคิดที่เรา ไม่ พอใจไม่ตั้งใจ ก็คิดอยู่ จึงได้บอกให้ ระลึกว่า แล้วเวลาที่เรานั่งสมาธินี่เรานั่งยังไง เราก็นั่งรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เป็นแต่เพียงสภาวะธรรมที่เรารู้นะสักแต่ว่ารู้ เราไม่ได้มีความชอบมีความชังใน ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เหมือนกันนะ ความคิด ของเราเหมือนกัน ในระดับหนึ่งเนี่ยเราต้องพิจารณาว่า อันนี้เป็นความคิดที่เราตั้งใจคิด อันนี้เป็นความคิดที่เรา ไม่ได้ตั้งใจคิด ไม่ได้ตั้งใจคิดเพราะบางทีสติเราเนี่ยบางทีมันอ่อนไป มันไปเอาสัญญาอารมณ์ต่างๆเข้ามานะ แม้กระทั่งเรานอนหลับไปเราฝันไป ความฝันนั้นน่ะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะคิด มันก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้านี่แหละ มันเป็นเรื่องที่ต้องวางทั้งนั้น ถ้าเราทำคิดพิจารณาอย่างนี้ได้ เราก็จะวางความคิด ที่เรา ไม่ได้ตั้งใจ คิดนะ บางทีบางคนบางท่านนะเจ็บไข้ได้ป่วยไปนะ พอร่างกายเราป่วย พอเราไปนอนหลับ เราหลับไม่สนิท ก็ไปฝัน เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นนะเนี่ย เพราะสติเราอ่อน เอาสัญญาอารมณ์มาต่างๆมาปรุงแต่งเป็นความฝัน พอตื่นมาแล้วก็เอาความฝัน พอตื่นมาแล้วเนี่ยแทนที่จะมีสติอยู่กับปัจจุบัน ก็ไปเอาความฝัน กลับมายึดถือ มาปรุงแต่งต่อ พอเอาความฝันมาปรุงแต่งต่อจิตก็ตก อารมณ์เข้าจิตตกหม่นหมองใจไป กลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะเป็นอย่างนี้สุขภาพก็แย่ไปอีก หมุนวนเป็นวัฏฏะ เรียกว่าสติที่มันอ่อนไปเนี่ย ร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ที่มันทุกข์ร่างกายที่มันทุกข์ร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ทำให้จิตใจเรา มันปรุงแต่งไป มันไม่เหมือนเดิม พอตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ไปเอาไอ้เรื่องที่จิตมันปรุงแต่งไปไม่เหมือนเดิม เอามา ปรุงแต่งเพิ่มเติมเสริมไปอีก ร่างกายแทนที่จะสบาย ก็กลับทุกข์ไปอีก สติที่มันอ่อน แต่ ในทางกลับกันนะ ผู้ปฏิบัติธรรมพระอริยเจ้าท่าน ร่างกาย ต่อให้เจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็รู้เท่าทันว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นน่ะ เป็นธาตุตามธรรมชาติยืมมา หรือบางองค์บางท่านสติดีมากนะ รู้ธรรมเห็นธรรมในขณะเจ็บป่วยหรือขณะกำลังจะมรณภาพ ก็มีปรากฏ เรียกว่าความ เจ็บป่วยทางร่างกายนะ ไม่ทำให้ คุณภาพทางจิตใจเนี่ยด้อยลงไปนะ กลับใช้ความเจ็บป่วยทางร่างกาย นะพลิกสถานการณ์เอาชนะได้ ชนะธาตุขันธ์ได้ ชนะ วัฏฏะสงสารทางจิตใจได้นะ นี่เรียกว่า ผู้ฉลาดนะ แต่ผู้ที่สติเราเนี่ยยังไม่รู้เท่าทัน เราก็อย่าไปหลงกล หลงกับดักของมัน อย่าว่าแต่ ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันปรุงแต่ง ให้ใจทุกข์ใจทุกข์ทำให้กายทุกข์ไปใหญ่หมุนวนไปอย่างนี้เลยนะ การนั่งสมาธิเนี่ย ก็เจอความทุกข์เหมือนกัน ถ้าเราวาง ถ้าเราวาง กรอบความคิดของเราเอาไว้ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นการฝืนกิเลส การนั่งสมาธิเนี่ยมันต้องเจอ กับ ความปวดความเมื่อย เป็นความทุกข์ อันนี้เรียกว่ารสชาติ เราไปติดกับรสชาติแล้ว เราก็วางกรอบความคิดว่าเป็นสิ่งที่ ไม่พึงปรารถนา แต่ถ้าเรามองว่าเราจะได้สาระอะไรนะ เอ่อ เราปฏิบัติธรรมเราจะได้สาระอะไร ไอ้เรื่องที่รสรสชาติ เผ็ด เผ็ดร้อนนะเจ็บแสบเจ็บร้อน ปวดแสบปวดร้อนนั่งเมื่อยอะไรต่างๆนี่ เราก็ ผ่านไป ต้องเจอไหมก็เจอแต่เราทำใจได้ว่าเราจะ ได้สิ่งที่ดีกว่า ดังนั้นคนในโลกนี้เนี่ยเวลาเรามองรสชาติอะไรเนี่ย เราก็จะอยากได้รสชาติที่ได้ดั่งใจปรารถนา ถ้า รสชาติไม่ได้ดั่งใจปรารถนาก็ไม่ค่อยอยากจะได้ แต่ก็จะมีคนฉลาด หลายคนที่ไม่ได้มองรสชาติมองสาระ นี่อุปมาเหมือนอาหาร บางคนก็บอกว่าต้องทานอาหารที่มันอร่อย อาหารไม่อร่อยก็ไม่ไม่อยากทาน แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีผู้ที่สนใจสุขภาพ ไปหาน้ำมันอันนั้นไปหาข้าวอันนี้ ไปหาผักอันนู้นไปหา สมุนไพรอันนี้มาทาน ถามว่าขมขม ไอ้ข้าวแบบนี้ฝืดคอไหมฝืดคอ อันนี้ขม น้ำอันนี้ไม่หวานน้ำอันนี้ไม่เย็น แต่ทำไมเขาถึงรับประทานเขาไม่ได้สนรสชาติ เขาสนที่สาระของมัน เหมือนกัน คนมาวัด ร้อย ร้อยแปดพันเก้านะ บางคนสนใจที่สาระนะ บางคนสนใจที่รสชาติ พอต้องนั่งสมาธิ ไม่อยากนั่งแล้ว เมื่อย ไม่สนุกแล้ว ไปหามุมเขี่ยโทรศัพท์เล่นดีกว่า ไป หาทำอย่างอื่นดีกว่า นี่เรียกว่า ก็ความแตกต่างของคน แต่ อันตรายนิดนึง อันตรายนิดนึงก็คือว่า ในวันที่เรายังไม่เจอความทุกข์ เราก็ยังไม่ คิดว่าการภาวนาเนี่ยดียังไง พอวันที่เราเจอความทุกข์แล้ว เราสติเราอ่อน เราจะภาวนาไปก็จะติดไปหมดเลย อย่าว่าแต่ภาวนาเลย แม้ว่าไม่ภาวนาเนี่ยป่วยเฉยๆเนี่ย จิตมันก็ติดไปในกับดักของอารมณ์ กับดักของทุกขเวทนาทางร่างกาย ติดกับดัก เพราะว่าไม่ได้ฝึก ไว้ก่อน ครั้นจะฝึกไว้ก่อน ก็มีกรอบความคิด ที่มันมาขวางมาดักไว้ กรอบความคิดคือต้องได้ดั่งใจปรารถนานะ ต้องเจอ ที่ที่ได้ดั่งใจปรารถนา ฉันถึงจะปฏิบัติธรรมนะ ต้องมีที่ปฏิบัติธรรมที่อากาศดี ที่อาหารดี ที่เงียบดี เพื่อนร่วมปฏิบัติธรรมก็ต้อง ดี อาจารย์ผู้สอนก็ต้อง ดี ได้ดั่งใจปรารถนาเราดี อาจารย์พูดขัดใจอะไรก็ไม่เอา อากาศร้อนก็ไม่เอา อาหารไม่ดีก็ไม่เอานะ เพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมไม่ตั้งใจก็ไม่เอานะ ไอ้ที่บอกไม่ดีไม่ดีไม่เอานะ เรื่องของคนอื่นทั้งนั้น เรื่องนอกตัวทั้งนั้นเลยนะ แต่ ผู้ ปฏิบัติธรรมที่เขาปฏิบัติธรรม ได้ผลดีจริงๆไง เขาวางหมดเลยนะ เรื่องข้างนอกนะ อาหารจะเป็นยังไงก็ช่างนะ อากาศจะเป็นยังไงก็ช่าง คนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่าง แม้กระทั่งเจอครูบาอาจารย์ที่ ดุด่าว่าเกล่าวก็ไม่เป็นไร มุ่งแสวงหาอรรถธรรม อันนี้ก็ เรียกได้ว่าไม่ ตกหลุมพราง ของการปฏิบัติ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการว่าอะไรมันต้องได้ดั่งใจปรารถนาเราหมดนะ คือเราก็ติดรสชาตินะ เหมือน เด็กน้อยที่ติดขนมนะ เด็กเด็กนี่ติดขนม ที่รสชาตินะ อันนี้เขาใส่ผงชูรสอันนี้นะ รสพิซซ่ารสนะ ปาปริก้ารสนู่นรสนี่ นะติดนะแต่เด็กนี่ไม่ได้คิด ว่าอาหารที่กินน่ะมันมีสารอาหาร อย่างไรบ้างนะ ดังนั้นเนี่ย ปฏิบัติธรรมนะเรารู้อยู่นะ คืออยู่ที่การเจริญสติ ที่การระลึกรู้เจริญสติ สติอยู่ในกาย สติอยู่ในเวทนาสติอยู่ในจิตสติอยู่ในธรรม มันก็เป็นลำดับขั้นตอน ของมันไปอย่างนั้น แต่สิ่งที่ ที่ต้อง รับให้คมก็คือปัญญาที่จะจะรู้เท่าทัน ในเหตุต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่งั้นเราก็ติดนะ นอนหลับฝันไป ก็ไปติด นั่งสมาธิเจ็บปวด ก็ไปติด ผ่านไม่ได้ ออกจากสมาธิมาแล้วมาเจอผู้คนมากระทบอารมณ์ก็ติดก็คล้อง บอกผ่าน อารมณ์โทสะไปได้แล้ว ไม่ ไม่โกรธกับคนที่ทำให้เราไม่พอใจได้แล้ว บางทีก็ไปติดกับอารมณ์พอใจ อารมณ์ดีใจอารมณ์พอใจนะ ไม่ติดกับอารมณ์ทุกข์แล้วแต่ไปติดที่อารมณ์สุข อันนี้ก็เป็นด่าน ที่ต้องผ่านต้องฝึก ต้องฝืนไป ดังนั้นการเจริญสตินี้ทำให้เรามีนะสติปัญญาที่ แยบคายแหลมแหลมคม มากยิ่งขึ้น ก็วันนี้ญาติโยมมาทำบุญ ก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ ขึ้นชื่อว่าการภาวนาคือการทำให้เกิด <coughs> ให้มี คือให้เกิดมีสิ่งที่ไม่เคยทำให้เกิดมีสติปัญญา แต่ปัญญาตัวนี้มันก็จะไปทำให้เกิดความไม่มีไม่เป็นอีกนะ มันก็เป็นความสมดุลของมันอีกแบบหนึ่ง ก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญแล้วก็ให้เพิ่มพูน การปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะอ้าวเจริญพร